Hello everybody
Welcome to
English Level Up
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
และน้อง ๆ ที่น่ารักทุกคน พบกับรายการ English Level Up
ครูพี่แนท
ครูพี่นุ่น
มาเติมพลังอังกฤษให้กับน้อง ๆ ทุกๆคนแล้วค่ะ
<sighs> I slept late last night but I have to wake up early this morning. ครูพี่นุ่นเมื่อคืนนอนดึกค่ะ แล้วก็ต้องตื่นเช้าเมื่อเช้านี้
โถครูพี่นุ่นค่ะ ครูพี่นุ่นควรจะนอนเร็วๆนะคะ น้องๆทางบ้านก็เช่นกันนะคะ ควรจะนอนเร็วๆแล้วก็ตื่นเช้าเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
และน้อง ๆ คะ น้อง ๆ ทราบไหมคะว่าเมื่อไหร่เราจะใช้คำว่า sleep asleep wake up หรือ awake
คำเหล่านี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นมีคำตอบค่ะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นก็จะชวนน้อง ๆ ไปพบกับรายการ
Chris
Jobs และน้อง ๆ อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำว่า wake up awake sleep หรือ asleep กันอยู่ตรงไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
Hello again.
Hello, sir. Welcome on board.
Welcome aboard.
Yes, sir. We're going abroad.
Aboard.
Abroad.
Never mind. Uh, where's business class?
Oh, this way.
Okay.
Hey?
เข้าใจไหม
ฮะ
เมื่อกี้เธอบอกว่า welcome on board แต่ในภาษาอังกฤษเขาจะใช้ aboard ก็ได้เหมือนกัน on board หรือ aboard ก็แปลว่าอยู่บนยานพาหนะใหญ่ ๆ ใช่ไหม แต่เธอไปเข้าใจผิดเป็น abroad ก็คือต่างประเทศ ซึ่ง aboard R อยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คืออยู่บนยานพาหนะ แต่ถ้า abroad R อยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็แปลว่าไปต่างประเทศ เออแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
โอเค
อืมอ่ะเอาเอานู่นน่ะนั่นน่ะยังไม่ขึ้นมาอีก
Uh, uh, sir, you have to board the plane now. Otherwise, you fall off the plane.
Sorry, did you say fall off the plane?
Yeah. Fall, fall off the plane ไง
Do you mean miss the flight?
Yes, sir. I missed flight so much. This is my first flight after COVID, you know.
Okay. Uh, which way's coach?
I'm not sure who is your coach. Maybe he's sitting inside.
Okay, thanks.
Yeah. คนบ้าอะไรมาหาโค้ชบนเครื่องบินนะ
ใช่ไหมติ๊งต้องนะ แล้วเมื่อกี้คนบ้าอะไร ไปบอกฝรั่งว่าเขาจะตกล่วงจากเครื่องบินนะฮะ
ใครอะ
ก็เธอนะสิมาไล่เลยก่อนนะเมื่อกี้ไปบอก fall off the plane เนี่ยมันก็จะแปลว่าตกล่วงจากเครื่องบิน ตกเครื่องบินเนี่ยก็เรียกว่า miss the flight เหมือนที่ฝรั่งเขาบอกมาไอ้นี่ก็ไปเข้าใจผิดว่าคิดถึงเที่ยวบินอีกปะโท miss ก็แปลว่าคิดถึงแต่ miss ก็จะแปลว่าพลาดก็ได้ดังนั้น fall off the plane คือตกล่วงจากเครื่องบินนะถ้า miss the flight ก็จะแปลว่าพลาดเที่ยวบินเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อ
จำอะไรยังไม่ได้ไปแปลตรงตัวตกเครื่องบินพูดว่าไงนะจ๊ะ
Miss the flight.
Miss the flight ถูกต้อง แล้วเมื่อกี้ผู้โดยสารฝรั่งเขาบอก which way is coach
อืม
coach นะ มันก็เป็นศัพท์ของพวกอเมริกันซะส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือเป็นชื่อเรียกแทน economy class นั่นเองไง
อ้าวเหรอ
เออ so economy class แล้วก็มี business class
อ๋อ
แล้วก็มี first class ใช่ไหม
อ๋อใช่จ้ะ
เออ coach เขาก็เลยงงไง
อ่ะค่ะ
อ่ะไปยังอ่ะไปไปปิดประตูร้อนเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ยอ่ะ
ไปทำทำงานดีกว่าค่ะ อืม Sir,
Yes.
could you please fasten your seatbelt?
I'm all buckled up.
อ่ะบักบักลับอืมแปลว่าอย่างวะ
กิวี่ buckle up buckle up มันเป็นสแลงของภาษาอังกฤษที่แปลว่า fasten your seat belt buckle up ก็แปลว่าคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วเขาบอกเขาคาดเข็มขัดนิรภัยแล้ว
Buckle up.
Buckle คือหัวเข็มขัด up ก็คือเป็นการคาดเข็มขัดนิรภัย buckle up แปลว่าคาดเข็มขัดนิรภัยก็ได้เออ
Buckle up.
ใช่ buckle up
So you haven't fastened your seatbelt yet? Oh. Okay, I see. เก็บไว้ใต้พุง
Uh, could I have a sleeping pill?
Okay, just a moment, please. Okay, sir, sleeping pillow for you.
Uh, I asked for a sleeping pill, not pillow.
Pill, not pillow.
เข้าใจไหม เขาไม่ได้ขอหมอน คือ pillow เขาหมายถึง sleeping pill ก็คือยาเม็ดที่เอาไว้นอนก็คือพูดง่ายคือยานอนหลับแหละเออ pill ก็คือยาเม็ดนะครับคุณผู้ชมส่วน pillow คือหมอนนอน <laughs> ก็ไปหาเขาให้เขาสิ
Uh, sir, I cannot give you a sleeping pill, but if you want food or drink, I can get it for you.
Um, <clears throat> sorry. Yeah, uh, I'll have, I'll just have a, uh, a tonic.
Huh?
ทอนิกก็คือน้ำน้ำอัดลมชนิดหนึ่งเออ
Oh, thank you.
โอเค
Hey, my friend, if you want some sleeping pills, I have some.
Oh,
Sleep like baby. I guarantee it.
thank you.
<laughs>
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Chris Jobs นะคะ น้องๆ เจอคำว่า wake up awake sleep หรือ asleep กันไหมเอ่ย
ครูพี่แนทเจอนะคะอยู่ในประโยคที่บอกว่า you will sleep like a baby คุณจะนอนหลับเหมือนเด็กเลย
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า sleep นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่านอนนั่นเอง น้องๆ คะ มาดูความแตกต่างระหว่างคำว่า wake up awake sleep กับ asleep กันค่ะ มาดูคำแรกนะคะ คือคำว่า wake up เป็น verb ค่ะน้องๆ แปลว่าตื่นนอน ยกตัวอย่างเช่น wake up it's eight o'clock ตื่นได้แล้ว นี่มันแปดโมงแล้วนะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า wake up นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าตื่น
คำว่า awake เป็น adjective แปลว่าตื่นตัว หรือว่าไม่ได้หลับค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Lisa is awake Lisa ยังตื่นอยู่ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า awake เป็น adjective ค่ะ แปลว่าตื่นตัว หรือว่าไม่ได้หลับค่ะ
ส่วนคำว่า sleep เป็น verb ค่ะน้องๆ แปลว่านอน ยกตัวอย่างเช่น children should sleep early แปลว่าเด็กๆ ควรนอนแต่หัวค่ำน้องๆ เห็นไหมคะคำว่า sleep นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่านอนนั่นเอง
Asleep เป็น adjective ค่ะ แปลว่านอนหลับ ยกตัวอย่างเช่น A baby is asleep now. เด็กทารกกำลังนอนหลับอยู่ตอนนี้ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า asleep เป็น adjective ค่ะ แปลว่านอนหลับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆ ไปพบกับรายการ English Breakfast
English Breakfast และน้องๆ อย่าลืมสังเกตนะคะว่าจะเจอคำว่า wake up, awake, sleep, asleep กันอยู่ที่ประโยคไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
Oh, sorry.
Ah, no problem. No problem. Oh, oh, sorry, sorry.
Don't mention it.
Uh,
Sorry. It doesn't matter.
uh, it doesn't matter.
Hey, Brown, are you awake? นายตื่นอยู่ป่ะ
Mm, I'm awake. What What's new? ฮะ มีอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ย
<laughs> What's new? อะไรใหม่นะ Well, we are babies. เราเป็นเด็กทารกใช่ไหม Everything is new. มันใหม่หมดอะโลกใบเนี้ยพูดจริง
<laughs> Someone's coming. มีมีคนมา act natural นะทำตัวปกตินะ
น่ารักจังเลยอะมูมู A peekaboo.
เออ Boy, it will be great when we grow up. เอ้ยอยากโตเป็นผู้ใหญ่จังเนี่ย
Why is that? ทำไมอยากโต
No more goo goo gaga for one thing ฮะ จะได้ไม่ต้องทำเสียงอ้อแอ
<laughs> Yeah, but if it keeps them happy ถ้าพวกเขาทำแล้วมีความสุขนะให้เขาทำไปเถอะ
Dude, I sure wish I was in your place right now. อยากอยู่แทนที่นายจังเลย
นะ Why is that? ทำไมถึงอยากมาอยู่แทนที่เรา
Yeah, 'cause I just wet the bed. อีราดเนี่ย
<laughs> ทีละ Oh, you wouldn't want to be in my place นะไม่อยากมาอยู่แทนที่เราหรอก
อ่ะ why not ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เออ
<laughs> That's why
Oh man.
เหตุผลนี่แหละ
Hey, I wonder what it'll be like when we're old. อยากรู้จังเลยตอนแก่มันจะเป็นไงนะ
อืมอยากรู้เหมือนกัน Hey, you wanna change diapers?
เปลี่ยนผ้าอ้อมอ่ะ
อืม
ได้ได้ได้
เอาไหมหนึ่งสองสาม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ English Breakfast นะคะ น้องๆ เจอคำว่า wake up awake sleep หรือ asleep กันอยู่ตรงไหนบ้างไหมคะ
ครูพี่แนทเจอนะคะอยู่ในประโยคที่บอกว่า I'm awake ฉันตื่นอยู่
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า awake ในที่นี้นะคะ เป็น adjective ค่ะ แปลว่า ตื่นตัว หรือไม่ได้หลับนั่นเองค่ะ ถ้าจำได้แล้วเรามาเล่นเกมกันค่ะ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า ฉันต้องตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า I have to early tomorrow ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง wake up หรือ awake ติ๊กตักติ๊กตักใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ต้องใช้ wake up นั่นเองค่ะ I have to wake up early tomorrow พรุ่งนี้ฉันต้องตื่นเช้า น้องๆ เห็นไหมคะ เราจะใช้ wake up ที่เป็น verb นะคะ แปลว่าตื่น
แล้วถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่า ฉันยังคงตื่นอยู่ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะน้องๆ I am still ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง wake up กับ awake ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้คำว่า awake นั่นเองค่ะ I am still awake ฉันยังคงตื่นอยู่ น้องๆเห็นไหมคะคำว่า awake เป็น adjective แปลว่าตื่นอยู่ ไม่ได้หลับค่ะ
ทำไมเมื่อคืนนี้คุณนอนดึกจัง ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Why did you late last night ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง sleep หรือ asleep ติ๊กตักติ๊กตักใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้ sleep นั่นเองค่ะ Why did you sleep late last night? ทำไมเมื่อคืนคุณนอนดึกจัง น้องๆ เห็นไหมคะ เราต้องใช้ sleep ที่เป็น verb นะคะ แปลว่านอนนั่นเองค่ะ
แล้วถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่า น้องชายของฉันนอนอยู่ในห้องนี้ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะน้องๆ My little brother is in this room ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง sleep กับ asleep ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะ เราต้องใช้คำว่า asleep นั่นเองค่ะ My little brother is asleep in this room. น้องชายของฉันนอนอยู่ในห้องนี้ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า asleep นะคะ เป็น adjective ค่ะ แปลว่านอนหลับ
เอาละค่ะ ถ้าเราใช้กันเป็นแล้วนะคะ ต่อไปไปพบกับช่วง Better to Know
Better to know.
เอาละค่ะน้องๆ ช่วง Better to Know ในวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็จะมาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆ ค่ะ ในเรื่องของคำที่น้องๆ เนี่ยมักจะใช้สับสนกันนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ และคำคำนั้นนะคะก็คือคำว่าลายเซ็นนั่นเอง
คำว่า autograph กับ signature แปลเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่าลายเซ็น แต่แตกต่างกันตรงที่ autograph จะเป็นลายเซ็นของคนที่มีชื่อเสียงที่เซ็นให้กับบรรดาแฟนๆ ของเขาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Lady Gaga is giving her autograph to the fans. Lady Gaga นะคะกำลังมอบลายเซ็นให้กับแฟนๆ ส่วนคำว่า signature จะเป็นลายเซ็นที่ใช้ในการเซ็นเอกสารที่สำคัญต่างๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น That is his signature on the check. นั่นคือลายเซ็นของเขาบนเช็ค
ถ้าน้องๆ แยกกันออกแล้วเราลองมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่า เธอสะสมลายเซ็นของดาราภาพยนตร์ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะน้องๆ She collects all film stars ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง autographs กับ signatures ใช้อะไรดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะ น้องๆ ต้องใช้คำว่า autographs นั่นเองค่ะ She collects autographs of film stars. เธอสะสมลายเซ็นของดาราภาพยนตร์ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า autograph เป็นลายเซ็นของบุคคลที่มีชื่อเสียงค่ะ
แล้วถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า มีคนปลอมลายเซ็นของเธอบนเช็ค ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Someone had forged her on the check ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง autograph หรือ signature ติ๊กตอกติ๊กตอกใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้ signature นั่นเองค่ะ Someone had forged her signature on the check แปลว่ามีใครบางคนนะคะ ปลอมลายเซ็นของเธอบนเช็คนั่นเองค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า signature เป็นลายเซ็นที่ใช้เป็นการเซ็นอย่างเป็นทางการค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นจะชวนน้องๆไปพบกับรายการดูให้รู้
วันนี้จะมีเรื่องน่ารู้อะไร ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
สบาย ตอนนี้ผมไหว้นะครับ อธิษฐานให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วนะครับ สดชื่นเลยสบายทั้งใจทั้งกาย
หลังจากไหว้ขอพรแล้ว คุณฟูจิก็กำลังจะเข้าเรื่องของเราแล้วล่ะค่ะ สังเกตไหมคะว่ารอบๆศาลเจ้ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ร่มรื่นมาก พื้นที่กลางเมืองตรงนี้เองค่ะ ที่เป็นป่าร้อยปี ซึ่งมีระบบนิเวศที่หาไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะอะไรตามไปติดๆค่ะ
ที่นี่นะครับเป็นศาลเจ้านะครับให้ทางจักรพรรดินะครับเมจินะครับมาสถิตอยู่ที่นี่กับจักรพรรดินีนะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะฮะก็ได้การรับบริจาคต้นไม้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนต้นนะฮะโดย ผู้คนนะฮะเป็นวอลันเทียร์ หนึ่งแสนคนมาช่วยกันปลูกต้นไม้เมื่อ เก้าสิบ ปีก่อน ปัจจุบันนี้นะครับก็มีต้นไม้ดูครับเขียวขจีมากมายนะครับ
こういうのを見ると赤いかもしれませんけど、今いるところがこ、ここなんですけど、周りは全部森に囲まれています。はい。
ดูสิครับว่านะฮะถ้าดูนะครับที่เรายืนอยู่นี้คืออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับยืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีต้นไม้อยู่นะครับเป็น สองหมื่น กว่าต้นนะฮะแล้วก็มีประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ ชนิดนะครับดูสิครับว่าเขียวขจีนี่รอบนี้เป็นตึกหมดเลยดูสิครับเป็นตึกหมดเลย ตรงนี้อยู่เหมือนอยู่ในป่าเลยครับปัจจุบันนี้เราอยู่ตรงนี้ครับความใหญ่ความกว้างก็คือเจ็ดสิบเฮกเตอร์นะครับเจ็ดสิบเฮกเตอร์นี่ประมาณไหนนะครับก็คือว่านะครับถ้าเดินแล้วเนี่ยฮะ เกือบชั่วโมงนะจาก มุมหนึ่งไปอีกมุมนึงนี่เกือบชั่วโมงครับอาจจะหลงได้นะเนี่ยอืม
ความพิเศษของป่าร้อยปีนี้คืออะไรบ้าง ข้อแรกคือเป็นป่าที่เกิดจากการปลูกด้วยน้ำมือมนุษย์ ที่คำนึงถึงระบบนิเวศในระยะ หนึ่งร้อย ปีไว้เรียบร้อยแล้ว คือมีต้นไม้ต่างขนาดกันที่จะเจริญเติบโตพึ่งพา และก็หยัดยืนได้แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าข้อสอง เมื่อมีต้นไม้ก็ย่อมมีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ในป่าร้อยปีนี้ แบบที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองจริงๆค่ะ และตอนนี้คุณฟูจิก็กำลังจะพาเราเดินเข้าไปในป่าร้อยปี แต่เราก็จะเข้าไปได้แค่ส่วนที่อนุญาตเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนธรรมชาติ
ด้านนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของนะฮะศาลเจ้าเนี่ยบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามห้ามเข้าไปข้างในนะครับแต่เราเข้าไม่ได้แต่ก็เราจะเข้าไปทางนี้เป็นด้านที่มีป่าทึบพอสมควรเลยครับลองเข้าไปดูกันครับโอ้โหมืดเลยนะเนี่ย เหมือนเราเข้าป่าเลยอะดูดิ ตรงนี้เป็นทางที่พวกเราธรรมดาเดินกันไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นถนนไว้ไว้รถผ่านเท่านั้นนะครับคนธรรมดาจะไม่มีโอกาสได้เดินก็เลยบอกว่าห้ามถ่ายห้ามถ่ายดังนั้นขอคัดแป๊บนึงครับ
で三角のこういう形をしているんですけれども、樹形、木の形も。
はい。はい。ผมก็แปลกใจนะครับว่าเขาดูแลป่ายังไงนะครับคำตอบก็คือว่าพยายามที่จะดูแลป่าให้น้อยที่สุดนะครับให้เป็นระบบหมุนเวียนกันเองเป็นระบบนิเวศเองนะครับบอกว่านะครับเมื่อ เก้าสิบหก ปีก่อนนะครับ มีการวางแผนเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ ห้าสิบ ปีผ่านไป ห้าสิบ ปีผ่านไปและปัจจุบันนี้จะเป็นแบบนี้ครับเขาบอกว่านะฮะ ตอนแรกจะมีการวางแผน ปลูกนะครับ ต้นไม้ที่มีใบแหลมๆนะครับใบแหลมๆนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับต้น ที่นะครับโตช้าเนี่ยเป็นใบที่ใบกว้างเนี่ยจะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็นะครับหลังจากนะครับเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับจะเป็นยังไงก็คือหลังจากที่หนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วต้นไม้ใหญ่ๆนี้ก็จะ แก่แล้วก็ล้มไปนะครับเมื่อล้มไปแล้วนะครับก็จะมีต้นไม้ที่เป็นลูกๆของเขาเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาใหม่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับเป็นการหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ
อิจฉาคนโตเกียวไหมคะ แม้จะเป็นเมืองหลวงอันหนาแน่นไม่แพ้เมืองหลวงอื่นๆ แต่กลับสามารถรักษาพื้นที่สีเขียว ป่าร้อยปีนี้ในใจกลางเมืองได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีใครเข้ามารบกวน จนระบบนิเวศสมบูรณ์เต็มที่ จากข้อมูลพบว่ามีการจัดผู้เชี่ยวชาญเข้ามาศึกษาวิจัยระบบนิเวศ ทั้งต้นไม้และสัตว์มากมาย แต่ไม่ว่าจะศึกษาวิจัยอย่างไร ก็ดูเหมือนว่าป่าแห่งนี้จะมีความมหัศจรรย์ไม่รู้จบค่ะ
การรักษาป่านะครับที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับ ให้ครบเกือบหนึ่งร้อยปีเนี่ยทำยังไงให้ทุกคนร่วมมือกันยังไงก็คือคำตอบก็คือว่าในนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแล้วเนี่ย พยายามอย่า เข้าไปในตรงที่มีใบไม้นะครับเนี่ยแหละครับก็คือ เป็นสถานที่ที่ พิเศษเข้ามาแล้วต้องสำรวมก็ทำให้รักษาป่าได้ครับถ้าคนต่างชาติหรือคนไทยมาเที่ยวนะครับบอกว่านะครับ ให้ คิดว่านะครับเป็นศาลเจ้า อย่าคิดว่าเป็นสวนสาธารณะถ้าเป็นไปได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราสำรวมให้เรารู้สึกว่าเป็นที่ที่ เป็นเหมือนธรรมชาติ เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าที่นี่คือปอดขนาดใหญ่ของคนโตเกียว แม้เจ้าของพื้นที่จะบอกว่าที่นี่เป็นพื้นที่ของศาลเจ้ามากกว่าสวนสาธารณะ แต่ประโยชน์ของพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ก็ย่อมต้องส่งผลต่อสุขภาพ และก็วิถีชีวิตคนโตเกียวไม่น้อยเลยล่ะค่ะ และในทางกลับกัน การที่มีป่าอยู่ในพื้นที่ของศาลเจ้า ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม่มีผู้บุกรุกรบกวนธรรมชาติได้ง่าย ๆ ค่ะ ท่ามกลางเมืองใหญ่อันแออัดอย่างโตเกียว รัฐบาลของเขาก็ไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียว ซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่าจะต้องจัดหาพื้นที่สาธารณะอย่างน้อย สิบ ตารางเมตร ต่อประชากรหนึ่งคน นั่นแสดงว่าจำนวนที่มีอยู่นี้ก็ยังไม่บรรลุเป้าหมาย เพราะมีเกือบ หก ตารางเมตรต่อคนเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันก็ใช้งบประมาณในการดูแลพื้นที่สีเขียวเหล่านี้ เป็นจำนวนถึง สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ล้านเยน หรือมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีค่ะ
โอ้โห เรื่องสวนป่ากลางเมืองธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี่น่าสนใจมากๆเลยค่ะครูพี่นุ่น
ใช่แล้วค่ะ ครูพี่แนทว่าแต่น้องๆทราบไหมคะคำว่าธรรมดาและไม่ธรรมดาภาษาอังกฤษ เราจะใช้คำว่าอะไร คำว่าธรรมดา ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า ordinary เป็น adjective ค่ะน้องๆ แปลว่าธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น she is an ordinary woman เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า ordinary นะคะ เป็น adjective ค่ะ แปลว่าธรรมดา
ส่วนคำว่าพิเศษหรือไม่ธรรมดานะคะ เราจะใช้คำว่า extraordinary ที่เป็น adjective ค่ะ แปลว่าพิเศษหรือว่าไม่ธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น what an extraordinary thing มันช่างไม่ธรรมดาจริงๆ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า extraordinary เป็น adjective ค่ะ แปลว่าพิเศษหรือว่าไม่ธรรมดา
มาเล่นเกมกันค่ะ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า พวกเราเป็นครอบครัวธรรมดา ภาษาอังกฤษจะพูดว่า we are an family ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง ordinary หรือ extraordinary ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ ใช้ ordinary นั่นเองค่ะ We are an ordinary family แปลว่า พวกเราเป็นครอบครัวธรรมดา น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า ordinary นะคะ เป็น adjective ค่ะ แปลว่าธรรมดา
แล้วถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ มันไม่ธรรมดา เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะ It isn't normal. It's ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง ordinary กับ extraordinary ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้ extraordinary นั่นเองค่ะ It isn't normal, it's extraordinary. มันไม่ใช่เรื่องปกติ มันไม่ธรรมดา น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า extraordinary เป็น adjective ค่ะ แปลว่าพิเศษหรือว่าไม่ธรรมดาค่ะ
โอ้โห วันนี้เราก็ได้เติมพลังอังกฤษกับรายการ English Level Up กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย เรามาทวนกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราได้เติมพลังกันเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะคะคือคำว่า wake up เป็น verb ค่ะน้องๆ แปลว่าตื่นนอน awake เป็น adjective ค่ะ แปลว่าตื่นตัว หรือไม่ได้นอนนั่นเอง
คำว่า sleep นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่านอนหลับ คำว่า asleep เป็น adjective ค่ะ แปลว่านอนหลับค่ะ
ส่วนคำว่า autograph นะคะน้องๆ จะแปลว่าลายเซ็นค่ะ แต่จะเป็นลายเซ็นนะคะของบรรดาผู้มีชื่อเสียงต่างๆ ที่เซ็นให้กับแฟนๆ ของเขาค่ะ ส่วนคำว่า signature เป็นคำนามค่ะ แปลว่าลายเซ็นนะคะ เป็นการเซ็นเอกสารสำคัญต่างๆ นั่นเองค่ะ
คำว่า ordinary เป็น adjective ค่ะ แปลว่าปกติหรือธรรมดา ส่วนคำว่า extraordinary เป็น adjective ค่ะ แปลว่าพิเศษหรือไม่ธรรมดาค่ะ
โอ้โห วันนี้เราก็ได้เติมพลังอังกฤษกับรายการ English Level Up กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้า Level Up กันแล้วนะคะ น้องๆ ก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียน แล้วก็ต้องท่องศัพท์กันอย่างเป็นประจำกันด้วยนะคะ
และก่อนจากกันวันนี้ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นมีสำนวนจะมาฝากค่ะ สำนวนที่บอกว่า embark on แปลว่าเริ่มต้น
ยกตัวอย่างเช่น she embarked on a new career เธอเริ่มต้นอาชีพใหม่
และน้องๆสามารถกลับมาพบกับรายการ
English Level Up
กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ